สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการแก้ไขนะครับในกรณีบูตเข้าหน้า Windows สิบ ไม่ได้นะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะแบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับว่าอยู่ดีๆนะครับคอมพิวเตอร์เราก็ปิดปกตินะครับ แต่ทำไมอีกวันหนึ่งนะครับคอมพิวเตอร์ของเราทำการเปิดแล้วมันไม่เปิดไม่ขึ้นนะครับ เข้าหน้า Windows ไม่ได้นะครับ โดยมันอาจจะขึ้นจะขึ้นมาหน้าที่เป็นหน้าตัว Choose an Option นะครับ คือหน้าจอฟ้าในการเข้าไป repair Windows นะครับ หรือจะเข้าเป็นหน้าสีดำนะครับ ก็คืออาจจะเป็น Boot Missing อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็โดยสามารถเข้าแก้ไขได้เหมือนกันสำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาเราทำการ Restart แล้วขึ้นหน้า Choose an Option นะครับ ก็แปลว่าเพื่อนๆนะไม่สามารถเข้าหน้า Windows ได้ตามปกตินะครับ หรือเพื่อนๆขึ้นหน้าสีดำนะครับ ก็ให้ทำการ Restart ตัวแล้วก็กด เอฟ สิบเอ็ด รัวๆนะครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าสู่ของ Choose an Option นะครับ โดยนะครับ วิธีการที่ผมจะสอนทำการ Repair นะครับมันจะใช้ command ทั้งหมด สี่ บรรทัดนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการ Repair ตัว Windows นะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เลือกมาที่เมนูนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้ก็คือบางคนเข้าได้เลยนะครับ เผื่อ Windows มัน detect ขึ้นมาแล้วก็เข้าหน้านี้ให้เลย แต่บางคนจะขึ้นหน้าดำอยู่ก็กด Restart คอมพิวเตอร์แล้วกด เอฟ สิบเอ็ด เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับมาที่เมนู Troubleshoot นะครับ วิธีการแก้ไข แล้วก็เลือกที่เป็น Advanced Option หลังจากที่กด Advanced Option เรียบร้อย ก็กดเลือกที่เป็น Command Prompt นะครับ เมื่อเราเลือก Command Prompt เรียบร้อยนะครับ คอมพิวเตอร์เราจะทำการ Restart หนึ่งทีนะครับ จากนั้นรอคอมพิวเตอร์ทำการ Restart สักครู่นะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ของเราทำการ Restart ขึ้นมาเรียบร้อย มันก็จะขึ้นว่าคุณจะทำการเข้า Account ไหนนะครับ ปกติก็จะเป็น Account ที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นนะครับใส่ password นะครับ ถ้าคุณมี password คุณก็ใส่ไป แต่ถ้าคุณไม่มี password ก็กด continue ได้เลย นะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นเข้าสู่ในหน้าของ command นะครับ โดย command แรกนะครับที่ผมให้รันนะครับ ก็ boot นะครับ reg แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ fix mbr นะครับ ก็ทำการพิมพ์ไปเลยนะครับ boot นะครับ reg นะครับ แล้วก็ slash นะครับ fix นะครับ mbr นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในบทความให้นะครับ ก็ มันจะเป็นการนะครับพิมพ์ทั้งหมด สี่ บรรทัดนะครับ พิมพ์เข้ามาหนึ่งนะครับ boot reg เว้นวรรคนะครับ slash f fix fix mbr นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ จากนั้นก็พิมพ์อีกบรรทัดหนึ่งแล้วก็ enter พิมพ์อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ scan โอ เอส แล้วก็พิมพ์อีกบรรทัดหนึ่งแล้วก็ enter นะครับ จากนั้นนะครับก็ ทำการพิมพ์นะครับที่เป็น shutdown นะครับ แล้วก็เว้นวรรคลบ R นะครับ จะคือจะเป็นการ restart คอมพิวเตอร์ ถ้ามันยังเข้าไม่ได้นะครับ ให้มาใช้สอง command ตัวนี้นะครับ ก็คือพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ คือเข้ามาในหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาตามตามขั้นตอนที่ผมสอนเมื่อกี้ จากนั้นนะครับพิมพ์ตรงนี้ทั้งบรรทัดแล้วก็กด enter นะครับ จากนั้นนะครับเราก็พิมพ์ตัวนี้อีกทีเป็นการเช็ค disk drive C slash f นะครับ คือ full scan นะครับ fix all all drive drive C นะครับ ตรงนี้เว้นวรรคทั้งคู่นะครับ check disk เว้นวรรคแล้วก็ c colon แล้วก็เว้นวรรค slash f นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ก็ พอดีอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมเจอปัญหานี้คืออยู่ดีคอมพิวเตอร์ของผมเข้าไม่ได้นะครับ คือวันหนึ่งก็ปิดปกตินะครับ เช้ามาอีกวันหนึ่งเปิดไม่ได้เลย วิธีการแก้ก็คือ อย่างที่ผมบอกแก้ตามนี้step มาเรื่อยๆนะครับ พอดีผมแก้แค่นี้แล้วมันยังไม่หายนะครับ ผมก็เลยมาต้องใช้ สอง วิธีนี้ปรากฏว่าหายนะครับ ก็คือทำบนก่อนแล้วก็ทำล่างนะครับ ปรากฏว่าหาย คือยังไงก็ต้องหายครับ ถ้าไม่หายนะครับ เอาหัวแอดมินเฮียเอกหลังเซียเป็นประกันเลยนะครับ ในส่วนนี้พอดีแอดมินเจอเองแอดมินเลยกล้า รับประกันนะครับ ว่ายังไงก็ต้องแก้แก้แล้วก็บูตเข้า Windows ปกตินะครับ ก็ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับ Channel นะครับของเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้นะครับเฮียเอกหลังเซียนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ